มองมันหรือไง
เธอ เธอ รีบๆไปเถอะ ต่อไปอ่ะ เราเรียนวิชาพละศึกษา คุณครูพละศึกษาเขารอพวกเราอยู่ ไปเร็ว ไปเร็ว เธอหยุด หยุดก่อน ไปเรียนพละก่อนหมีใหญ่
เร็วไปเรียนเร็ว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  จัดแถว พวกเธอนี่ไม่เรียบร้อยเลยนะ ใครสอนป.5 เนี่ยพละศึกษาเนี่ย
ครูประทวนครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ไม่ใช่ครูประทวนครับ
อ้าวใคร
เขาไม่ได้สอนครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นครูฝึกสอนที่บ้าน
รู้ว่าแล้ว ครูประทวนนี่นะ นั่งจิบกาแฟทุกวันเลยนะ ในวันนี้นะชั่วโมงแรกที่เราเจอกันนะชั่วโมงพละ นะทั้งหมดจัดแถว ให้มันเรียบร้อยพวกเธอ นะ ทั้งหมดจัดแถว ดีมากนะ ก่อนอื่น เดี๋ยวครูแนะนำตัวครูเองก่อนนะครูชื่อครูชานนท์นะ นะ เราเจอกันวันแรก ก่อนอื่นเอาหน้าบอลทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ดีครับคุณครู
นะ จัดแถวใหม่อีกรอบหนึ่งจัดแถว มือทำไง โอเคการเจอชั่วโมงแรกครูก็อยากรู้จักพวกเธอทุกคนเดี๋ยวแนะนำตัวทีละคน
สวัสดีครับ ผมชื่อครู ผมชื่อเด็กชายสุนันท์ครับ
เชิญ คนต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกุ๊กกระกุ๊กไก่ค่ะ
ไก่เชิญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อหมีใหญ่มากครับ
หมีใหญ่เธอนี่หนวดคอเฟิร์มเลยนะครูนี่เป็นหัวหน้าฝ่ายระเบียบวินัยเธอต้องจัดการตัวเองให้ดีคนต่อไป เร็วๆคนต่อไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญเกื้อค่ะ
นี่เธอดูเด็กหญิงบุญเกื้อเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแบบนี้จำไว้นะ คนต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรีรัตน์ค่ะ
พูดจาอ่อนหวานมากพูดดังนะคนต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรไทยค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะ หมด อ่ะ เช็คเครื่องแต่งกายแต่งตัวเรียบร้อย เร็วเร็ว เร็วแต่งตัวเรียบร้อยไม่ใช่พวกเธอหมายถึงครูเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อย นั่งเลย อ่ะวันนี้ชั่วโมงแรกที่เราเจอกัน นะเดี๋ยวเราจะเรียนการอบอุ่นร่างกายนะก่อนอื่นต้องฝึกหัดนับก่อนว่าจำนวนมีกี่คนอ่ะเริ่มนับ ไม่ใช่สุนันท์นับแบบนี้ไม่ได้วิชาพละไม่ได้นับแบบนี้ดูครู หนึ่ง แป๊บหนึ่งสุนันท์ ขอครูแค่ ดี อ่ะเชิญ
หนึ่ง สาม
สี่
เด็กหญิงบุญเกื้อเด็กหญิงบุญเกื้ออย่าเพิ่ง
เฮ้ยพูดดังๆหน่อยสิ
เธอต้องหนักแน่นกว่านี้นะ เรียนวิชาพละต้องหนักแน่นเอาไหม
สี่
ดีมาก
ห้า
ดีมาก ต่อไป ระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ นะ
โทรทีไรคุณครูอยู่นอกเรียนทุกทีเลย นอกจากว่ารองอธิบดีเกษียณ
เรียนพละศึกษาเนี่ยมันต้องมีระเบียบวินัยพวกเธอเข้าใจไหมก่อนที่
ใจครับ
ครูเนี่ยเธอรู้ไหมครูเป็นอะไร ครูเป็นทหารมาก่อน นะ ครูไม่อยากจะพูดนะเอาปีที่ครูเป็นทหารเนี่ยนะตอนนั้นนะครูนี่พาลูกน้อง10 คนไปเดินลาดตระเวนนะครูเดินไปได้3 ก้าวพอก้าวเท้าซ้ายนั่นแหละเสียงดังแกรบ
กับระเบิดเหรอครับครู
กับข้าว ครูพันนี่เตะก้านคอครูมาเลยนี่ครูเลยต้องมาเป็นครูนะอย่านอกเรื่องพอ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอุ่นร่างกายดูครูเป็นตัวอย่าง ครูจะมีสัญญาณนกหวีดดังปิ๊งนะ4 จังหวะอบอุ่นร่างกายง่ายๆดู ดูท่าที่หนึ่ง หนึ่งทำตามครู
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่ เอาแค่นี้พอน่าจะเหมาะกับพวกเธอนะ เอาพร้อมนะเดี๋ยวครูให้สัญญาณนกหวีด หนึ่ง สอง สาม อะไรเด็กหญิงกุ๊กไก่ ผีใหญ่เธอได้จับไหมเนี่ย
ไม่ได้จับครับครู
เห็นไหมเขาบอกไม่ได้จับเธอนี่กล่าวหาเพื่อนนะ ต่อไปอีกรอบหนึ่ง อีกแล้วมีปัญหาอะไร มีใหญ่ เธอย้ายที่เลยคุณนั้นมาคุณนั้นมานี่
ครับครูครับครับ
ครูครับครูครับ
ครับ
ครูครับ
ครับ
หมีใหญ่นะจับได้ระวังสุนันอย่าไปจับนะ
พวกเธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราดูแลเธอเอง
ดีมาก
ตังค์พอใช้ไหม
นะ
หนึ่ง
นี่คุณนะเธอจะช่วยเพื่อนเธอทำได้ดีมาก นะ ใหญ่เธออยู่นิ่งๆนะกลับที่ รอบสุดท้าย
หนึ่ง สอง สาม
บุญเกื้อเธอเป็นอะไร เด็กหญิงบุญเกื้อเธอเป็นอะไร
หมีใหญ่เขาแกล้งหนูค่ะ
หมีใหญ่เธอไปแกล้งเพื่อนได้ไงเด็กหญิงบุญเกื้อเขามีมารยาทเรียบร้อยเธอรู้ไหมเนี่ย เหนื่อยใจอ้าว เธอนี่ โหนี่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยทำชั่วโมงเนี่ย หมดเวลาพอดี อ่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
ทั้งหมดเลิกแถว
ครับ
แล้วเรื่องที่เขาจองครูเป็นลูกเขยนะครับเอาไงครับ
ก็คนไหนรับก็เป็นทุกคนละครับ
ทั้งหมดเลิกแถว
หนึ่งสองสามสุภานาคมเฮ้
หมีใหญ่ทำไมชอบแกล้งบุญเกื้ออีกแล้วอ่ะ ทำไมชอบแกล้งบุญเกื้อตลอดเลยอ่ะ
ใจเย็น
หยุดหมีใหญ่
หมีใหญ่เธอมายืนข้างๆเรา เราอะอยู่กับเธอมาหลายปีเราเห็นเธอกับบุญเกื้อเธอกับคนนู้นเธอกับคนนี้แกล้งกันตลอดเลย ทำไมเราไม่รักกันล่ะเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน เราทุกคนเนี่ย มีเลือดฟ้าแดงอยู่ในตัวอยู่แล้วเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันรักกันสามัคคีกัน วันข้างหน้าต่อไปเนี่ยเราจบป .6 เราก็ไม่ได้เจอกันแล้ว ทำไมเธอไม่รักกันล่ะมีใหญ่เธอปรับปรุงตัวได้ไหมเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ใช่ อีกไม่นานเราก็จะไม่ได้เจอกันแล้ว
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะบุญเกื้อ พวกเรารักกันนะ
รักกัน
รักกัน
พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เด็ก
ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน จากกัน ฉันยังมองตา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ บอกเธอ บอกเธอด้วยใจ เราจะมีวันกันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา ซึ่งกันให้เหมือนเพื่อนคนเก่า กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา แค่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน